ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย บัดนี้ ถึงวาระ จะขึ้นปีใหม่ ข้าพเจ้าขอ ส่งความปรารถนาดี มาอวยพรแก่ ท่านทุกคน ให้มีความสุข มีความเจริญ และความสำเร็จ สมประสงค์ ในสิ่งที่ปรารถนา ข้าพเจ้า ขอ ขอบใจท่าน เป็นอย่างมาก ที่ พรั่งพร้อมกัน มาให้ กำลังใจ แก่ข้าพเจ้า ในคราว วันเกิด ด้วยความหวังดี จากใจจริง น้ำใจไมตรีจิต ที่ทุกคน ทุกฝ่าย แสดงออก ไปวันนั้น ยังประทับอยู่ในความ ทรงจำของข้าพเจ้า ไม่รู้ลืม ในปีใหม่นี้ ข้าพเจ้า จึงปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะเห็นคนไทย เราได้ตั้งจิตตั้งใจ ให้มั่นคงอยู่ในความ เมตตา และหวังดีต่อกัน ดูแลเอาใจใส่กัน ช่วยเหลือ เกื้อกูลกัน ให้กำลังใจ แก่กันและกัน ผูกพันกัน ไว้ อย่างญาติ และ ฉันมิตร ทุกคน ทุกฝ่าย จะได้ร่วมมือ ร่วม จิตอ่านกัน สร้างสรรค์ความสุข ความเจริญ มั่นคง ให้แก่ตน แก่ชาติได้ ดังที่ตั้งใจปรารถนา ขออานุภาพแห่งคุณ พระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงคุ้มครอง รักษาท่านทุกคน ให้ปราศจากทุกข์ ปราศจากโรคภัย ให้มีความสุข กาย สุขใจ ตลอดโลกหน้านี้ โดยทั่วกัน
สคส.พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปีพุทธศักราช 2556 นี้เป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฉลองพระองค์เชิ้ตลำลองสีฟ้ามีลายเส้นสีชมพูและสีฟ้าเข้มพาดตัดกันพระสนับเพลาสีดำและฉลองพระบาทสีดำ ประทับบนพระเก้าอี้ด้านขวาของพระเก้าอี้ที่ประทับมีโต๊ะกลมวางพระบรมฉายาลักษณ์ครอบครัวและเชิงเทียนแก้ว ทรงฉายกับสุนัขทรงเลี้ยงคือคุณทองแดงที่ทรงเลี้ยงมาตั้งแต่ปี 2541 สวมเสื้อสีทองหมอบอยู่แทบพระบาทด้านขวา และคุณมะลิแม่เลี้ยงคุณทองแดงสวมเสื้อสีทองหมอบอยู่แทบพระบาทด้านซ้าย ด้านหลังพระเก้าอี้ที่ประทับตกแต่งด้วยดอกกล้วยไม้หลากสี ด้านขวาบนมีตราพระมหาพิชัยมงกุฎประดับ ส่วนด้านซ้ายมีผอบทองประดับ ด้านล่างของผอบทองมีตัวอักษรสีทองข้อความว่า สคส พศ 2556 สวัสดีปีใหม่ และตัวอักษรสีขาวข้อความว่า ขอจงมีความสุขความเจริญ Happy New Year ด้านขวาใต้ตราพระมหาพิชัยมงกุฎมีข้อความพิมพ์ด้วยตัวอักษรสีเหลืองข้อความว่า ความเมตตาเป็นคุณธรรมนำความสุข ช่วยปลอบปลุกปรุงใจให้หรรษา ความกตัญญูรู้คุณผู้เมตตา ทวีค่าของน้ำใจไมตรีเอ่ย ด้านล่างของสคสมีแถบสีม่วงเข้ม มุมล่างขวามีข้อความ กส9ปรุง 18 11 22 ทค 55 พิมพ์ที่โรงพิมพ์สุวรรณชาติทพรหมบุตร ผู้พิมพ์โฆษณา Printed at the สุวรรณชาติ Publishing D พรหมบุตร Publisher กรอบของสคสพระราชทานฉบับนี้เป็นภาพใบหน้าคนเล็กๆเรียงกัน ด้านซ้ายและด้านขวาเรียงกันด้านละ3แถว ส่วนด้านบนและด้านล่างเรียงกันด้านละ2แถว ทุกหน้ามีแต่รอยยิ้ม